เราเริ่มต้นกันกรณีของน้องหวานเจี๊ยบใช่ไหมที่มีการเรียกกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับน้องเป็นเน็ตไอดอลแล้วปรากฏว่าน้องเองเสียชีวิตเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าน้องจะฆ่าตัวตายแต่ญาติไม่เชื่อเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะญาติกำลังสงสัยว่าน้องเองเนี่ยน่าจะมีปัญหากับแฟนหรือเปล่าจนกระทั่งย้อนกลับไปในจุดเกิดเหตุของน้องก่อนก็แล้วกันน้องท่านนี้ก็คือน้องธมนวันเฉลิมชัยศรีอายุ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสาม ปีตอนที่ไปเจอร่างน้องคุณผู้ชมครับน้องนอนอยู่บนที่นอนแล้วข้างกายน้องเนี่ยมีปืนแมกกาซีนเนี่ยนะครับตกอยู่ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยตอนที่เกิดเรื่องเลยคือทางสน.ห้วยขวางเขาเข้าไปติดตามคดีนี้แล้วก็มีการสอบถามเนี่ยนะครับในส่วนของบรรดาคนที่รู้จักกับทางด้านตัวของน้องธมนวันปรากฏว่าเพื่อนๆเองเนี่ยบอกว่าตัวของน้องเนี่ยคบหากับแฟนหนุ่มและที่สำคัญก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้เขากำลังสงสัยว่าแฟนหนุ่มหรือเปล่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุหลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่พอไปเจอร่างน้องตำรวจก็เลยปูพรมเพื่อจะไปหาแฟนของน้องชื่อว่าคุณตินใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ดูวินาทีตอนที่ไปห้องนอนตินเลยฮะตำรวจไปถึงที่ห้องนอนตินตำรวจก็กลัวว่าตินจะมีอาวุธปืน
ค่ะ
ตำรวจไปรอหน้าห้องนี่ฮะ ชมครับนี่คือวินาทีตำรวจเข้าไปที่ห้องของตรินนะครับและจังหวะนั้นก็ไปเจอว่าคุณตรินใช้ปืนยิงตัวเองอีกเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ฮะ นี่ฮะจริงๆแล้วเจ้าตัวโคม่าแล้วตอนที่ไปเจอเนี่ยเห็นไหมฮะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนที่เข้าไปเจอตินเองเนี่ยตินก็ใช้ปืนยิงตัวเองครับภายในห้องพักชั้นห้าสิบแปดโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ตอนตำรวจเข้าไปเนี่ยก็เลยคาดการณ์และก็จับประเด็นว่ากรณีของน้องธมนวันเองเนี่ยซึ่งถูกยิงถูกไหม
ใช่ค่ะ
โดยจุดที่น้องถูกยิงเนี่ยก็คือที่ไหนห้องพักของน้อง
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะห้องพักของน้องผู้หญิงอยู่รัชดาจุดของในตรินเนี่ยห้องพักอยู่ที่นนทบุรีตำรวจก็เลยเชื่อว่าสองเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องคดีเดียวกันตรงที่ว่าคดีเดียวกันก็คือมือปืนที่ยิงน้องธมนวันนั่นก็คือในตริน
อืม
ยิงเสร็จเลยย้อนกลับมาเพื่อก่อเหตุในการยิงตัวเองวินาทีตอนที่ไปตรวจห้องในตรินครับ ตำรวจเองเข้าไปตรวจสอบห้องในตรินเนี่ยเห็นบอกว่าคุณตรินเองสุดท้ายเสียชีวิตไหมเมย์
เสียชีวิตค่ะ
อ้าว
คุณตินเสียชีวิตนะคะ
นี่ฮะ ล่าสุดหลังจากเกิดเรื่อง มันก็เลยมีคำถามว่าแล้วปมจริงๆมันคืออะไรวันนี้ทีมข่าวช่องแปดของเราคุณผู้ชมครับเราไปได้วงจรปิดมาของวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องเลยเพราะวันนี้เพิ่งเจอร่างของน้อง
ใช่ค่ะ
แล้วตรินก็ไปยิงตัวเองเปิดวงจรปิดวันที่ยี่สิบตอน ห้าโมงสี่สิบหก เราจะเห็นภาพก็คือทั้งคู่กำลังเดินมาด้วยกัน
ใช่ อันนี้เป็นพื้นที่คอนโดของน้องที่อยู่ซอยประชาอุทิศนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นภาพสุดท้ายของคุณตินกับน้องที่เดินเข้าไปในบริเวณห้องด้วยกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม หลังจากที่นายตินเนี่ยได้มีการก่อเหตุยิงน้องธมนวันแล้วเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าในวันยี่สิบเอ็ด มกราคมก็คือรุ่งเช้าของอีกวันตอนประมาณเช้าตรู่เลยค่ะ หกโมงสามสิบเจ็ด นาทีนายตินเนี่ยออกจากห้องมาคนเดียว แล้วก็เดินถือกระเป๋าของทางด้านน้องผู้หญิงคือน้องธมนวันออกไป
เดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันอะไรนะ
อัน
ภาพนี้วันที่
ยี่สิบเอ็ด ตอนเช้าตรู่ก็คือ หกโมงสามสิบเจ็ด นาที
น่าจะก่อเรื่องแล้วหรือเปล่า
ก่อเรื่องแล้วหลังจากก่อเหตุเพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปตอนเย็นวันที่
อ๋อ
ยี่สิบ มกราคม
แสดงว่ายี่สิบเอ็ดออกมาตอนหกโมงเช้า
ใช่ค่ะ
ถือกระเป๋าออกมาก็แสดงว่าในห้องนั้นก็คือน้องถูกยิงแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ และหลังจากนั้น
ค่ะ หลังจากนั้น
ลงมาที่ลิฟต์ถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็มีการกดลิฟต์แล้วก็เดินลงมาด้านล่างเนี่ยนะคะ
นี่
ในช่วงเวลาประมาณ หกโมงสามสิบเจ็ด นาทีค่ะ เพื่อที่จะขับรถของตัวเองออกไปที่คอนโดของตัวเองที่นนทบุรี
มีภาพตอนที่เจ้าตัวเองเดินลงมาด้านล่างด้วยอ่ะขอตัดภาพไปที่ด้านล่างหน่อยนะฮะนี่คือตรงเวรลิฟต์แล้วมันจะมีภาพด้านล่างคือตรงลานจอดรถใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือลงลิฟต์มาค่ะ แล้วก็ภาพต่อไปเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นด้านล่างตรงลานจอดรถเนี่ย เป็นภาพที่ระหว่างอยู่ใน
นี่อันนี้คือตอนกำลังจะลงลิฟต์เนี่ยนะฮะเพื่อจะลงไปชั้นล่างเดี๋ยวดูคู่ขนานกันเลยจนกระทั่งสุดท้ายเจ้าตัวก็เดินไปขึ้นรถเพื่อจะกลับไปยังพื้นที่ของรัตนาธิเบศรนนทบุรีแล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงตัวเองจนกระทั่งเสียชีวิตจะเห็นว่าแสดงว่าน่าจะลงมือยิงน้องเมื่อคืนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
แล้วตอนเช้าวันนี้เดินทางออกมาแล้วก็ไปปลิดชีพตัวเองมันจะมีอีกมุมหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือช่วงเวลาตอนที่เพื่อนของน้องหวานเจี๊ยบเนี่ยเขามาหาอันนี้ก็สำคัญอีกเหมือนกันอันนี้คือตอนฝ่ายชายกลับบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่กับที่คอนโดตัวเองที่นนทบุรีค่ะ
กลับบ้าน แล้วก็มาก่อเรื่องยิงตัวเองนี่ฮะมันจะมีภาพที่เพื่อนเนี่ยเขามาหาหวานเจี๊ยบอันนี้จะสื่อว่ายังไงครับเมย์
จะสื่อว่าเป็นตอนที่เพื่อนเนี่ยติดต่อน้องไม่ได้ประมาณ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
เพราะปกติน้องเนี่ยจะออนไลน์โซเชียลตลอดเวลา เพื่อนก็สงสัยว่าเอ๊ะน้องหายไปไหน ก็เลยมาดูกันที่คอนโดของน้องจนกระทั่งเปิดเข้าไปแล้วพบว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
คือมันมีมุมน่าสนใจเนี่ยตรงไหนรู้ไหมทีมงานเปิดภาพตอนเพื่อนเขามาหาที่คอนโดตอนตีสี่ครึ่งเอาไว้ก่อน แล้วหยุดภาพเอาไว้เพราะภาพมันจะเพลย์เร็วนะฮะหยุดภาพเอาไว้ตอนเพื่อนมาหา แล้วที่น่าสนใจก็คือขึ้นคู่ขนานกับตอนที่ตรินออกจากคอนโดคุณผู้ชมลองดูอันนี้เขาไม่ได้ทำเวลามาให้เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ภาพตอนตรินเนี่ยออกจากคอนโดตรินเนี่ยออกจากคอนโดคือตอนหกโมงครึ่ง
ค่ะ
เพื่อนมาหาคือตีสี่สามสิบห้า แสดงว่าตินไม่ยอมเปิดห้องดิ
อืมอาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ค่ะ
ถูกไหม อ้าวเอาภาพตินเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะโทษทีไม่ได้ใส่เวลาให้นะฮะจริงๆต้องใส่เวลาด้วยขวามือเนี่ยคือภาพตอนหกโมงสามสิบเจ็ด
อืม
ตอนตินยิงแล้วตินลงตึกส่วนซ้ายมือคือเพื่อนมาหาตีสามห้าสิบเจ็ดแสดงว่าตินไม่ยอมเปิดห้อง
อืม
แต่ตินน่ะอยู่ในห้องถูกไหมของ
ค่ะ น้องธมนวัน
น้องธมนวันหรือเรียกกันว่าหวานเจี๊ยบ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะครับวันนี้ลองฟังเสียงทางด้านของคุณรักสักนิดหนึ่งเพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจเนี่ยทั้งสองพื้นที่ รัตนาธิเบศก็ต้องคลี่คลายคดีตินยิงตัวเองถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกรุงเทพห้วยขวางก็ต้องคลี่คลายคดีหวานเจี๊ยบถูกยิงมันก็เลยกลายว่าเรื่องนี้ต้องสองโรงพักล่าสุดวันนี้ครับผู้ชมฮะเอาทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนก็แล้วกันทางตำรวจพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับสน.ห้วยขวางในพื้นที่ที่ต้องดูคดีหวานเจี๊ยบปรากฏว่าห้วยขวางและรัตนาธิเบศเขาก็เลยต้องคุยกันผู้กำกับห้วยขวางเองก็เล่าให้ฟังนะครับว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจึงทราบว่าฝ่ายชายนั่นแหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุเพราะเป็นคนเข้าไปที่คอนโดของน้องผู้หญิงถามว่าปมคืออะไรท่านบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องความหึงหวงเพราะตอนแรกคุณแม่ของน้องหวานเจี๊ยบเนี่ยไม่เชื่อตั้งแต่ต้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าน้องยิงตัวเองถามว่าไม่เชื่อเพราะอะไรคุณผู้ชมดูตรงนี้นะฮะมันมีข้อมูลที่แม่ฝ่ายหญิงไม่เชื่อเนื่องจากมือซ้ายเนี่ยจับสไลด์ปืนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้จับด้ามคล้ายกับว่ามีคนนำมาวาง
อืม
ตามภาพสถานที่จริงที่เมื่อกี้เนี้ยเราวงกลมปืนให้ดู แม่กับเพื่อนเอะใจตั้งแต่ตอนนั้นและพอไปดูกล้องวงจรปิดจึงไปเจอว่ามันมีแฟนหนุ่มคือคุณตรินมาที่ตึกฟังเสียงผู้กำกับครับ
ครับอ่าสาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้เกิดจากอะไรครับผู้กำกับครับ
อืมต้องต้องเรียนข้อเท็จจริงไล่เรียงอย่างนี้นะครับก็คือหลังเกิดเหตุหลังทราบเหตุเนี่ย เหตุเกิดประมาณสักช่วงประมาณสัก รับแจ้งเหตุเนี่ยประมาณตีห้าของเมื่อเช้า นะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบลงพื้นที่ ตรวจสอบทั้งกล้องวงจรปิด แล้วก็สอบถามพยาน ซึ่งเป็นเพื่อนของน้องเจี๊ยบผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ได้รายละเอียด แต่ว่าที่ยังขาดอยู่ก็คือในส่วนของ แฟนของผู้เสียชีวิตที่เรายังติดตามตัวไม่ได้ งั้นเนี่ยในช่วงบ่ายของวันนี้ก็ผมก็เลยได้สั่งการให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยออกหมายเรียก พร้อมกับให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยตรวจสอบว่า เขาน่าจะพักอยู่ที่ไหน
คุณผู้ชมครับล่าสุดเราไปเจอกับคุณรักนะฮะเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตก็อย่างที่บอกตัวของคุณรักเองเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ
คือคุณรักเนี่ยเป็นเพื่อนของทางด้านคุณติน
อืมฝ่ายชายมั่ง
ใช่ค่ะซึ่งทางด้านคุณรักเนี่ยบอกว่ารู้จักกับคุณตินเนี่ยมาสี่ปีแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่าไม่ได้ติดต่อกันมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะคะแล้วก็รถเบนซ์ที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดที่คุณตินซึ่งเป็นผู้ชายใช้เนี่ยก็คือรถที่เพื่อนก็คือคุณรักเนี่ยเอามาให้ใช้
อืม อ๋อเหรอ
แล้วเขาบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่จำนำมา
อืม
ซึ่งเขาก็เพิ่งมารู้เนี่ยแหละว่าเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นค่ะ
ไม่ค่อยคุยกันรู้ตอนรับจำนำรถพี่
อ๋อ ตัวเขาเหรอครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วคบกับชัดมากี่ปีแล้วครับ
สี่ปีครับ
สี่ปีนะครับ
ครับ
แล้วรถคันที่อันนี้น้องอะไรนะครับ
รักครับ
อ๋อน้องรักใช่ไหมครับ
ครับ
น้องรักให้รถคันที่ที่ชัดเขาใช้อยู่นี่ไปใช้เหรอครับ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ๋อเป็นรถของน้องรักใช่ไหมครับ
เป็นรถของเพื่อนผมครับเพื่อนผมก็เดือดร้อนตังก็เลยเอามาให้ชัดใช้
อ๋อ ครับเป็นรถอะไรอะครับ
เบนซ์ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์
ครับผม
ครับ
แล้วก็มาให้เขาใช้
ครับ
ครับแล้วพอทราบเรื่องส่วนตัวปรับประวัติเขาไหมว่าเขายังไงเท่าที่ทราบ
ไม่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 รู้เขาเป็นคนมีความลับเยอะเงียบๆครับ
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นคือทางด้านเพื่อนผู้ชายเนี่ยเพื่อนตรินก็เลยบอกว่าตรินเนี่ยมีความลับค่อนข้างเยอะล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเราได้เจอคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ค่ะ
<coughs> ขออภัยผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยนะครับเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับบอกว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยมันมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วฝ่ายหญิงตายเนี่ยแล้วมันมีพิรุธถูกไหมครับเขาก็เลยต้องตามหาฝ่ายชายว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งสุดท้ายไปเจอว่าผู้ชายก็ยิงตัวตายอีกเหมือนกันจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับก็ทราบว่าความเป็นไปได้จากการฆ่าตัวตายของน้องหวานเจี๊ยบเป็นไปได้ยากมากแล้วถามว่าปมมันคืออะไรน่าจะมาจากเรื่องการทะเลาะกันใช่ไหมเมย์
อืมใช่ ใช่ค่ะน่าจะมาจากเรื่องหึงหวงเรื่องการทะเลาะกันแล้วก็อีกหลายเรื่องแต่จริงๆเนี่ยคือคุณเอกภพบอกแบบนี้ว่าคุณตินหรือเสี่ยชัดเนี่ยจริงๆมีคดีติดตัวก่อนหน้านี้เป็นทั้งเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่แล้วก็มีกรณีที่นำผู้เสียหายคนหนึ่งคือดีเจบอยไปลุมกระทืบที่กัมพูชาประเด็นประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ค่ะคุณเอกภพบอกว่าจริงๆเนี่ยคดีตอนที่มีการหนีคดีก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดตำรวจเนี่ยมีการติดตามตัวเสียชัดมาดำเนินคดีน้องหวานเจี๊ยบอาจจะไม่ต้องเจอแบบนี้
เอาเหรอ อ่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวจะงงถามว่าไอ้คดีเก่ามันคืออะไรมันจะต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะมันจะมีคดีหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือน้องคนหนึ่งเขาเป็นดีเจหนุ่มถูกกระทืบที่ปอยเปตแล้วถูกระบุว่าตัวของตรินเนี่ยเป็นคนก่อเหตุซึ่งทางด้านเอกภพก็เลยบอกว่าถ้าจับตินตั้งแต่ตอนแรกเรื่องกระทืบหนุ่มดีเจที่ไปจัดงานที่ปอยเปตแล้วโดนกระทืบได้เนี่ยนะมันจะไม่มีเหตุการณ์ที่น้องต้องมาฆ่าตัวตายไหนลองเปิดภาพเก่าของคดีของดีเจดีเจบอยใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ดีเจเพลย์บอยค่ะ
ดีเจเพลย์บอยคุณผู้ชมฮะขวามือนี่คือต้นเรื่อง
อืม
มันจะไปเกี่ยวโยงกับตินที่ยิงน้องหวานเจี๊ยบก็เพราะว่าในคดีดีเจเพลย์บอยเนี่ย
ค่ะ
แกไปเปิดแผ่นอยู่ที่ปอยเปต
ใช่
แล้วปรากฏว่าดีเจเพลย์บอยแกโดนกระทืบ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเหมือนปิดห้องแล้วก็ตีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแกก็เลยต้องรีบหนีกลับมาเมืองไทยพอแกหนีกลับมาเมืองไทยปั๊บแกก็เลยมาแจ้งตำรวจเป้าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือต้องเป็นเจ้าตินที่ก่อเหตุเอกภพเลยบอกว่าถ้าจับตินตั้งแต่ตอนนั้นน้องผู้หญิงจะไม่ตายวันนี้อ้าวฟังเสียงคุณเอกภพครับ
อืม
ไอดอลสาวนะครับที่เสียชีวิต ที่ห้องพักย่านห้วยขวางนะครับแล้วก็มีอาวุธปืนเนี่ยอยู่ในมือด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเหตุต่อเนื่องนะครับเหตุต่อเนื่องไงผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ต้องตำหนิฝ่ายสืบสวนสน.ห้วยห้วยขวางนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครจำได้มันมีเคสเคสหนึ่งซึ่งคำว่าร้องเพจสายไหมต้องรอดคือกรณีดีเจบอย นะครับที่ไปเปิดแผ่นที่ กัมพูชาแล้วถูกคนที่ชื่อเสียชัดเนี่ย ลวงเอาคนไปกระทืบแล้วไปทำร้ายร่างกายที่กัมพูชานะครับแล้วก็ดีเจบอยเนี่ยมาแจ้งเราผมก็พาไปแจ้งความที่สน.ห้วยขวางจากนั้นพนัก
คุณผู้ชมครับเอาประมาณนี้แล้วกันขออนุญาตเพราะถามว่าดีเจบอยเองแกเป็นดีเจขณะเดียวกันเนี่ยตัวของน้องหวานเจี๊ยบเนี่ย
อืม ค่ะ
คำถามคือน้องทำอะไรน้องเป็นคนหน้าตาดีคุณผู้ชมลองดูคลิปเก่าๆสักนิดหนึ่งก่อนน้องจะโดนยิงคือน้องเองเนี่ยก็เป็นวีเจในการเปิดแผ่นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ดีเจบอยก็เป็นวีเจคือตอนนั้นไม่แน่ใจอันนี้ด้วยความเคารพจริงคือ วีเจเพลย์บอยเนี่ยที่โดนกระทืบเนี่ยมาจากเรื่องหึงหวงหรือเปล่า
ค่ะ
ถูกป่ะเพราะวีเจเพลย์บอยแกก็เปิดแผ่นแล้วเหมือนถูกลวงให้ไปปอยเปตแล้วปิดห้องฆ่าเออปิดห้องตีนี่คือภาพตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่ถูกไหมนี่คือน้องหวานเจี๊ยบน้องเป็นคนดังในโลกออนไลน์แล้วก็มีคนติดตามเนี่ยเป็นจำนวนมากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้เราเองได้รับแชทมาตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นแชทของเพื่อนที่คุยกับน้องหวานเจี๊ยบแชทที่ว่านี้กำลังจะสื่อว่าอะไรครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจะสื่อว่า เหมือนกับว่าน้องเนี่ยพยายามจะบอกเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยว่าเหมือนโดนทำร้ายมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
อือหือ
ก็คืออย่างแชทตัวแรกเนี่ยเหมือนน้องทางขวามือนะคะคุณผู้ชมก็บอกว่าเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างแค่อ้าปากอธิบายก็โดนตีแล้วนะคะ
น่าจะหึง
ใช่แล้วอย่างเรื่องบอยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าหมายถึงดีเจเพย์บอยหรือเปล่าเนี่ยไร้สาระมาก
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะขออ่านช้าๆนิดหนึ่งเขามีเรื่องที่เอ่ยถึงบอยใช่ไหม
งงมาก ใช่ค่ะ
นี่มันจะมาสัมพันธ์กับเรื่องที่เพิ่งเล่าเนี่ยเมื่อกี้นี่เลยบอกเรื่องไอ้บอยไร้สาระมากเป็นปีแล้วกูงงแต่กูพูดทีไรเหมือนก็ไม่เชื่อ
อืม
เพราะดีเจเพลย์บอยโดนปิดห้องกระทืบที่ปอยเปตก็น่าจะมาจากเรื่องหึงหวงและตำรวจกำลังโยงไปที่พี่ติน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นน้องเองวันนี้ที่โดนสังหารเนี่ย
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะขุดคุยเรื่องรักเก่าอะไรต่างๆขึ้นมาหรือเปล่า
ใช
น้องก็เลยรำพันกับเพื่อนว่าเรื่องของไอ้ดีเจเพย์บอยมันจบแล้ว
่
แต่เหมือนกับว่าตินไม่จบอ่ะหน้าที่สองครับถัดมาครับ
ค่ะซึ่งทางด้านของน้องเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเหมือนมีสนิทกับพี่คนนึงเนี่ยนะคะชื่อพี่แหลมเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าส่งสติกเกอร์หัวใจกันจากหน้าเมื่อกี้ที่บอกว่าเหมือนกับว่าเขาก็หาว่าจีบกันทั้งๆที่จริงๆเป็นแค่พี่ชายกับน้องสาว <coughs> แล้วแล้วเขาพยายามอธิบายเพื่อนฟังบอกว่าหาหาว่าเขาเนี่ยไปเข้าข้างผู้ชายก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนเขาก็คงอึดอัดระบายให้เพื่อนฟังว่าทำอะไรไม่ได้เลยผู้ชายเนี่ยคิดว่าเขาจะต้องมีคนอื่นตลอดค่ะ
นั่นคือเหตุผลหรือเปล่าที่ผู้ชายก็เลยลงมือสังหารน้องคุณผู้ชมครับเรากลับมาตรงนี้ครับหลังจากที่น้องเสียชีวิตล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้ทางเพจสายไหมต้องรอดเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยครอบครัวของน้องหวานเจี๊ยบปรากฏว่าทางด้านของคุณอิสรีและก็คุณสโรชาเป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมของทางด้านของน้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เองเห็นบอกว่าจะมีการไปเชิญวิญญาณเหรอครับเมย์
ค่ะใช่ค่ะเมื่อเช้านี้เออช่วงบ่ายของวันนี้นะคะทางเพจสายไหมต้องรอดแล้วก็ครอบครัวค่ะได้มีการเข้าไปที่ห้องที่เกิดเหตุของน้องผู้หญิงที่คอนโดที่ห้วยขวางเนี่ยนะคะเพื่อจะเชิญวิญญาณนำร่างน้องไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดค่ะเนี่ยคุณแม่กับเพื่อนค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ไปเรากลับบ้านกันนะเจี๊ยบกลับคงนะ
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนที่ไปเชิญวิญญาณทางด้านน้องหวานเจี๊ยบเราได้คุยกับเพื่อนของเขาสองคนเนี่ยนะครับก็คืออิสรีกับสโรชาเราก็ถามบอกว่าเอ๊ะอ๋อมันจะมาสัมพันธ์กับวงจรปิดเมื่อกี้ที่เห็นเพื่อนมาหา
ค่ะ
ปรากฏว่าถ้าเทียบกันเนี่ยนะฮะกับวงจรปิดที่เพื่อนมาหาแต่ว่าเหมือนกับทางด้านตรินเนี่ยไม่ยอมเปิดห้องคุณผู้ชมครับวันนี้น้องสองคนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือเขาก็ยอมรับเนี่ยนะครับบอกว่าตัวตรินเนี่ยกับทางด้านของหวานเจี๊ยบทะเลาะกันบ่อยแต่ฝ่ายหวานเจี๊ยบเองเนี่ยก็ไม่สามารถเลิกกับผู้ชายคนนี้ได้
ค่ะ อืม
และก็ขณะเดียวกันผู้ชายก็ไม่ยอมเลิกกับหวานเจี๊ยบโดยปกติตรินเนี่ยจะโอนเงินให้ทุกเดือนเดือนละแสน
อืม
โอ้อันนี้คุณตรินก็ให้ใช้จ่ายเยอะนะ แล้วบางครั้งล่าสุดเนี่ยตรินเขาโอนเงินให้น้องหวานเจี๊ยบน่าจะหนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านเนี่ยเป็นค่าของขวัญวันเกิด แต่หลังๆเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณตรินอาจจะไปติดสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เลยทำให้ตรินเนี่ยเสียเยอะและพอตรินเสียเยอะตรินก็เลยมีปากเสียงกับน้องบ่อยขึ้น เท่าที่ทราบตรินเคยทำเว็บที่ผิดกฎหมายด้วยแต่เลิกแล้ว นี่หรือเปล่าก็เลยทำให้เหมือนกับว่าหลังๆตรินเนี่ยพอเสียเยอะๆก็มักจะทะเลาะกับน้องแล้วก็เหมือนกับจะขอหนึ่งล้านคืนแต่น้องไม่ให้ครับเพราะคุณให้เขามาแล้วถูกไหม หลังจากนั้นมันก็เลยกลายเป็นปัญหา ทราบว่ามีการเอาเงินสดในห้องออกไปห้าแสนหลังเกิดเหตุ ก็แสดงว่าในห้องของน้องหวานเจี๊ยบน่าจะมีเงินอยู่ด้วยแต่เงินได้ถูกเอาออกไปแล้วจนกระทั่งน้องตรินก็ไปยิงตัวเองตายลองฟังเสียงเพื่อนๆหน่อยนะครับสองคนครับ
เงินค่ะ
เนี่ยพักหลังมาเนี่ยใช่ไหมคะเออเหมือนแฟนเขาเล่นการพนันเสียเยอะค่ะแล้วทีนี้เขาเพิ่งให้ตังค์เพื่อนหนูล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งแล้วทีนี้ให้เพื่อนหนูโอนเขาเล่นการพนันเสียไปแล้วสองล้านแล้วเขาก็เหมือนทะเลาะกันว่า โอนให้กูก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแล้วเหมือนเพื่อนหนูอะบอกว่าตังค์หนูจะโอนให้พี่ทำไมพี่ก็เลิกเล่นสิอะไรเงี้ยเหมือนมีปากเสียงกันมาเรื่องเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าเสี่ยชัดเนี่ยเคยให้ตังค์ เพื่อนเรา
แล้วล้านหนึ่งค่ะใช่
ค่ะ
แล้วเขาจะมาขอคืนอย่างเงี้ยเหรอคะ
เหมือนประมาณว่าเหมือนประมาณว่าใช่แต่ว่าเพื่อนหนูก็แบบว่าพี่เอาเราไปเล่นอะไรนักหนาเขาเพิ่งเสียไปสองล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมที่ผ่านมาเขาเคยมีปากเสียงถึงขั้นลงไม้ลงมือหรือว่าทะเลาะอะไร
มีตลอดค่ะ
มีตลอดค่ะแล้วขู่ฆ่าตลอดบอกว่า มีแต่ความตายเท่านั้นที่จะพามึงกับกูไปได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม เราเจี๊ยบมาปรึกษาเราตลอด
ปรึกษาเพื่อนทุกคน
พูดพูดทุกคนค่ะ
ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันตลอดค่ะประมาณว่าวันนั้นน่ะมีมีพี่เขาจ้างไปใช่ไหมคะแล้วดีเจบอยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเขาก็มาหึงเหมือนประมาณว่ามีคนไปเล่าให้เขาฟังว่าเออดีเจบอยเนี่ยเหมือนมานั่งข้างเจี๊ยบนะ
มาหอมแก้มเจี๊ยบ
จะมาหอมแก้มเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลย
อืม
เออเหมือนคล้ายว่าจ้างดีเจเพย์บอยเคยจ้างมาก่อนแล้วแล้วมึงก็รู้นะว่าทำไมเนี่ยเป็นเมียอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงยังทำแบบนี้เขาก็เลยจ้างอีกรอบนึงไปตีที่ปอยเปตค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงคือจ้างไป
อันนี้
ใช่
เพื่อทำร้าย
จ้างจ้างไปเพื่อทำร้ายเลยค่ะเออ
ใช่
ผมครับอันนี้ที่เพื่อนๆน้องหวานเจี๊ยบพูดแสดงว่าลองขึ้นตอนที่น้องยังมีชีวิตนะฮะน้องเป็นวีเจแล้วก็ทางด้านเพลย์บอยตอนที่โดนกระทืบ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าดีเจเพลย์บอยน่าจะเจอเพื่อนๆของคุณตินหรือไม่หรือตินเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะที่ตำรวจเขาพุ่งเป้า
อืม ค่ะ
คือหึงอ่ะพูดง่ายๆงั้นจ้างเลยแล้วปิดห้องตีที่ปลอยเปต
อืม
นี่ฮะ ทั้งหมดคือเรื่องหึงหวง ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวทั้งหมดขอแสดงความเสียใจกับทางด้านครอบครัวของน้องหวานเจี๊ยบด้วย
ค่ะ